สบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกท่าน สาเหตุที่ติ๊บขาวยังเงิงบ่เคยเก่าจักเถื่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยายเงิงกับข้อแข็งพี่น้องเอ้ย
อืม
สองมื้อได้ยายเงิงคอแข็ง ทรพัดตลอดพี่น้องติ๊บขาวเรา มันละคือใหม่ตลอดบางเถื่อปากจนพุยอมยุ่มอยู่แต่โตมันยังใหม่ ย้อนว่าเราพัด
พัดพี่น้องเอ้ยมันดำ
แล้วก็ตาก
ขี้เดียด มันดำข้างใบอันนั้นอันนี้คือ
นอกจากเสือมันพัดบ่ออกคือติ๊บใหญ่นะพี่น้อง ที่พอใส่กินถุงมือนะ
ติ๊บใหญ่นั่นแม่ว่าเฮาอบแต่โพมอยู่เรื่อยวางอันนั้นมันหลดเป็นสารเป็นเนาเป็นอะไร เป็นไหมดำๆเขา
อืม
ของใส่โพมได้วางยามหนาวน่ะมันลม มันแห้งแล้วใส่แต่โพมเนี่ย มันแบบ เนามันอายมันเข้าอยู่หันรถเนา
คือพวกนี้เราสิพัดอยู่ตลอดพี่น้องออกมาใส่แล้วก็พัดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเนาล่ะ ยูกิยังบ่ตื่นพี่น้องตื่นสวยนอนดึกขนาดเดียวนะ FC มาถ่วงว่าคือกันกับลูกลำยองว่าซั่น
<laughs>
<laughs> อันน้องอ้อยอันนี้ ผมปึกสึกอยู่วันนั้นไอ้วันอุ้มไปอุ้มมาเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออยู่เนาะพี่น้องทรงผมก็ได้
อืม
ไปโลด ฮะ
เอาไอ้พวกนี้เลย พยายามดี
ทงแหง่งแกบ่อยู่ไส นี่ในขางมันมีจัง เออผู้เด้อ
มันหมดเขา มันหมดลงมาแต่น่ะอ่ะ
หลีมานปลาน่ะ
นี่มึงเสียละโตชอบโตบ่
มานแห้งขนาดเลย
ได้ปลาเด็กสี่หา 6 ปีแล้วนะ บ่ได้เห็ดปลาเด็กได้เห็ดปลาเด็กแต่อยู่ตู่
ปีนี้ก็ได้เฮ็ดอยู่ตอนบ่หลายอะไรพี่น้อง
โอ้ยเถื่อละ ยิบ อันนั้นยังเอาให้ของโลด จนให้สองให้สามให้กะ เต็มหมด แม่นสิคือแนวนี้
ตื่นเช้ามากกับพี่น้องเอ้ยได้รับข่าวดีแล้วได้พี่น้อง ครอบครัวแม่ใหญ่เงิงเลย แต่ว่าข่าวดีก็สิเป็นทุนการศึกษาน้องอีหั่นล่ะพี่น้อง น้าเล็กคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องขอบคุณน้าเล็กหลายๆที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูน้องอีเนาะที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงน้องอีหั่นเด้เพิ่นช่วยทุกเดือนพี่น้องเดือนละพันเป็นทุนการศึกษาให้น้องอี
อืม อืม
ซื้ออยู่ซื้อกินไปแหละพอบ่ซ่อมปากหมู่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
อืม แม่นหั้นแหละ ซื้ออยู่ซื้อกิน เช้าแลงเช้าแลงไปโรงเรียน พ่อบ่ได้จ้อมปากจ้อมคอกะ กันหน้าเพิ่นนี่แหละเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชู เบิ่งแยงเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็อีต้นแหละเนาะแบบ
เพิ่นอีตน
ครอบครัวก็แบบครอบครัวมันก็บ่สมบูรณ์ปานใดหั้นนะพี่น้อง
เพิ่นก็ มาอยู่นำยาย
แต่ว่า
Ngưng กับยาย Ngưng ก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็เลย คิดสงสารคิดอีดูเพิ่นก็ช่วยเหลือ
เพิ่นก็ฝากมาให้อีกเดือนนี้ก็
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเฮาก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
1,000
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสุขภาพแข็งแรงแหละทางการทางงานก็
ทุก
ให้ได้ร่ำให้ราบรื่น
ทุกเดือนได้เนาะเพิ่นให้นี่
เออทุกเดือน
ช่วงน้องอีเมื่อแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้พี่น้อง
เพิ่นก็บ่ได้ป้าเพิ่นบ่ได้ถิ่มหวังเท้าอีเมื่อเพิ่นก็บ่ได้ให้
เออพอน้องอีกลับมาเพิ่นก็ให้คือเก่า
บ่แต่เท้าอีมาเพิ่นก็ให้โลด เออ การงานเพิ่นก็ให้ราบรื่นให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าแหละ เงินไหลนองทองไหลเข้าละให้ ผากมา1,000ก็เพิ่นได้คืน10เท่า20เท่า
แต่ว่าอันน้องอีก็เนาะพี่น้องเพิ่นก็
บ่จักมันซื้อเครื่องนุ่งให้ได้นี่มันสุดงามๆนิ่มๆมีแต่หน้าเล็กเพิ่นซื้อให้
<coughs> น้าเล็กเพิ่นซื้อผักมาให้เนาะ
เออซื้อผากมาให้ยาย Ngưng ก็คือกันน่ะแหละนุ่งมันนี่ล่ะ ก็เพิ่นก็ซื้อผากมาให้ ยาย Ngưng ก็สิ
บางเทื่อก็พี่น้องเอ้ยเงินฝากมาก็ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้มันพี่น้องแบบว่ามันไปหันไปนี่หั้นเด้พี่น้องมันอยากได้นั่นอยากได้นี่หั้นเด้
อืม อืมแม่นอยู่
อืม
คันเครื่องลิ้นก็แพงๆซะเนาะ
คันบ่ได้เพิ่นเนาะผัดเด็กน้อยเนาะมันอยากได้หั้นนะ
อืม อืมบ่ได้ผัดให้
แต่ว่าช่วงหนึ่งน่ะพี่น้องเพิ่นว่าโอ๊ยอย่าตามใจหลายว่าซั่นบ่พี่น้องก็บ่ได้ตามใจพอซื้อให้ได้ก็ซื้อหั้นนะพี่น้องตัวใดเราซื้อให้บ่ได้แล้วเราก็บ่ซื้อหั้นนะพี่น้อง
อืมมันก็แพง
บ่ได้ซื้อทุกอย่างให้ดอก
ของอันละ100 200บาทพู้จั่งได้ลิ้น อันใหญ่ๆรูปใหญ่ๆเยอะๆจักไปจ้างแหละแนวลิ้น
ยังบ่ทันตื่นดอกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ดินอนอยู่นำน้องอยู่หลุมพู้น
เพิ่นนอนนำน้องคุมื้อนี้
เพิ่นไปนอนนำยาย Ngưng
บ่ได้นอนนำยาย Ngưng นอนนำน้อง ซ้อมน้องอยู่แล้วว่าแต่น้องลงก็รีบนำก้นน้อง
โทรหาแม่พี่น้องเอ้ยโทรหาแม่คุมื้อคุมื้อสงสัยสิคิดฮอดหั้นแหละพี่น้อง อัน โทรคุมื้อคุมื้อคิดฮอดแหล้วเนาะพี่น้องแต่กี้เพิ่นมีอีดาวหั้นนะแต่ว่าก็บ่ได้เว้าดอกพี่น้องว่าเราอยากเมือมาเอาเราแหน่เด้อแต่บ่ได้เว้าเด้อพี่น้อง
อืม
แบบโทรหา
แล้วเสียไปกับบอกคือผู้ใหญ่เลยอ่ะเท่านี้แหละเท่านี้แหละ
อืมซั้นนี้แล้วไปหากินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ว่าซี้แหล้วพี่น้อง
เออมาแรก มาแรกแต่สิโทรใหม่ดอกว่าแล้วว่าเป็นได้
อืมโทรเมื่อน่ะก็ถามข่าวกินโตกินข้าวแล้วบ่โตเฮ็ดหยังอยู่ถามแม่นผู้ไทยเนาะเขาเว้ากันโตเต็ง
อืม อืม บัด เว้าเป็นเว้าผู้ไทยได้เว้าละเอียดคือหยังนี่
อืม โตกินข้าวแล้วบ่แต่ว่าน้องดาวมาอยู่นำน่ะเพิ่นฮ้ายน้องดาวว่าน้องดาวน่ะดังไผบ่เป็น เอออีขี้คร้านมึงน่ะดังไผก็บ่เป็นเชื่อได้สิพี่น้องมันเว้าเป็นได้เราผู้เฒ่ามาเกิด
เออ เออ
เราบ่ได้เว้าว่าเราอยากเมือมาเอาเราแหน่ซั้นซี้บ่ได้พี่น้องมีแต่โทรถามข่าวถามคราว
บ่ เออ โทรถามซื่อ
เพิ่งวึ่งขึ้นนั่นขึ้นมาแท้เนาะมื้อนี้
ๆมันเน่านี่ นี่นะติ๊บขาวเฮาใส่น่ะลายมันอยากเน่านี่
อืม
เฮาใส่ มีแต่ใส่ด้ำติ๊บนี่ ลงตะอันน่ะ มันอยากเน่าขึ้นได้เฮาใส่มันอบเหือมันบ่ออกหั้นเด้
อืม
อายมันบ่ออก ตกยังเปียกยังเปียกอยู่
พี่น้อง ตอนนี้เราก็เป่าเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
น้องอีสบายดีป่ะลูกอย่าเฮ็ดอันนั้นอยู่ดี
สวัสดีปลุง
สบายดีพี่น้องอย่าสั่นน้องหนัง
ๆอย่าสั่นขานะลูก อยู่ดีๆลูกหลาเอ้ยอยู่ดีๆ
<laughs> หากะพัดติดเขาแล้วเนาะลงเปื้อเปื้อน
นี่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อย 1,000 บาทอ่ะแม่อ่ะจับดูกับน้องอีอ่ะ อ่ะยิ้มยิ้มสองเถายิ้มยิ้มสองเถาอ่ะยิ้มบ่พี่ อ่ะโอ้ย
อ่ะขอบใจนั่นละขอบคุณหลายๆเด้อหน้าเด้อให้บุญกับน้ำชูให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเงินไหลนองทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าอยู่สุขทางงามแหละ ทางการทางงานก็ให้ได้สะดวกสบายอ่ะ ให้มีแต่ผู้อัน น่ะย่องย่อโซละเซินเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยร่ำรวย บ่ให้ช่วยจักเทื่อ
สาธุ
ให้หมั่นให้ยืนแหละหมั่นแสนปีมีแสนจั่วเด้อร่ำรวยร่ำรวย
หำอย่าเฮ็ดก็นั่งดีๆกว่าจะหน่อยปีออกนะนั่งแบบสงบสุขเบิ่งดูหะ
นางงามๆด้วย
นั่งงามๆเบิ่งดูหะ บ่ดื้อจักเทื่อเบิ่งดูเออ
เออเนี่ยนี่แหละเออย่านอีปีออก
นั่ง เออขอบคุณนั่น
เออขอบคุณนะสนุก
หน้าได้ไหมลูกขอบคุณเด้อหน้าว่าสิ
เออ อะนับ
ขอบคุณแม่นะ
เออสิอุดหนุนลูกอี
ที่อุดหนุนโอ้ยที่สนับสนุนทุนการศึกษา
ที่อุ่น
เออหัวอุดหนุนความเล่าฮะสิอุดหนุน
<laughs> อุดหนุนแปลว่าซื้อซอยยาย
สิสนับสนุนเอออะสิสนับสนุนลูกอี
ดิฉันนักนุนอี
ให้เข้าโรงเรียน
ในแก้วโรงเรียน
ให้เป็นเด็กหูผู้ดี
ให้เป็นเด็กผู้หูดี
หัวกันจะตีนะที
โอ้ย <laughs> เมื่อยแล้วเด้เว้าหยังก็บ่เป็น
อืม
แขวเหียนป้าจะเพี้ยนแขวบ่ป่ง
อืม อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ยก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆนะที่
อืม อืม
ช่วยเหลือเด็กน้อยผู้หนึ่งสิไปใช้นั่งลงซะก่อนนั่งลงซะก่อน
นางซะก่อนว่ามันบัดจะจบ
อืม
<laughs>
พังไปซื้อจะถามแพงอยู่บ่แม่เงิงนะ
เพลง
แพงไปยังคืออยากเมื่อป้าแม่เงิง
แพง อืม นี่
แพงสำได้แพงแม่เงิงนะ
อืมว้าว
แมรี่ก็แม่เงิงแพงไปแห้ง
อืมว้าวมันดูลูก
หึ
ฮะ ฮะ ว้าว
แพงสำคัญบ่ ฮะ
นี่ครัว
เอ อแพงสำคัญ แพงสำคัญไปซุยได้สะ
อืม
ไปซุยได้แพงอยู่
ว้าวเลยไหม
ฮะอย่าแลบลิ้นปิดตาอยู่ดีๆไปซุยได้แพงอยู่
อืมอืม อ่ะให้ตอบ ตอบไว้ เขาว่าแพงก็ว่าแพง
แพงอยู่บ่แพงบ่ได้นอนน้ำกูสนะ
น้า
บอกกูไม่นอนคนบ่แพง
<laughs>
น้า
ยังเฮิง
เป็นไพ่ปฏิเสธก็ว่าว่าแพงติ
นักได้ นักได้
อืม
นักได้
บ่ให้นอนคนบ่แพง
นักได้
ก็จะปากเออ
อย่าห้องอย่าห้อง
ว่าว่าแพงแล้วก็แล้ว
นักได้
อย่าเล่นอย่าจกปากจกคออยู่ดีๆอ้าวขอบคุณนายลายเนาะอยู่ดีมีแห้งอันนั้นเฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
อืม อืม สบายดีพี่น้อง
อ มันบ่อยากแพงเฮาก็อย่าแหละพี่น้อง
อืมสบายดีนะให้หน้าอยู่นี่มีแห้งแหละ
คะแนนมันแพงยายเงิงพี่น้องเอ้ยให้มันหูมันใหญ่กว่านี้ก็มันหูบุญหูคุณว่าไผเลี้ยงมันแล้วก็พ่อพี่น้อง
อืม อืม
พอเฮาก็บ่แม่นแม่แท้ๆมันเนาะมันบ่อยากแพงเฮาก็บ่ซีเรียสดอกเฮาได้แพงมันก็เป็นพ่อนะพี่น้อง
อืม แม่ แม่
เด็กๆเด็กน้อยเฮาเลี้ยงเฮาก็แพง
แม่ แม่
มันบ่จักดอกว่าแพงเป็นจังได๋ส่ำนะ
อ่า
ก็เพียงบ่หายบ่ตีมันก็แค่นั้นมันก็โอเคแหละเด็กน้อยนะพี่น้องบ่หายบ่ตีให้มันกินอิ่มนอนหลับหั้นนะ
มันมา แม่น แม่น
เฮาก็บ่ได้ว่าสิ
มันก็บ่จักดอกแพงคือบ่แพงก็ได้มันก็บ่จักจัก
บ่จักซ้ำว่าไผหักไผซังไผแพงไผบ่แพงพี่น้องเอ้ย
อืม
อยู่แล้วบ่ตีบ่หยังแล้วอยู่ม่วนแล้วอยู่จังซี่นะพี่น้องไผก็คือกันแหละเนาะเป็นเด็กน้อย
อืมอืม อืม
อ่ะพี่น้องส่ำนี้ซะสบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม สบายดีไหมลูก
สวัสดีปะลุง
อืม
โอ้ย
<laughs>